วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตรวดีจุลานนท์ประธานกรรมการอำนวยการร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยนำคณะภริยาองคมนตรีพร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณพรชัยมาตังคสมบัตินายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะกรรมการบริหารสมาคมและผู้บริหารคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ห้าโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนางสาวภกาสวรรค์ปัชยคุปและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงเก่าและอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวสมทรงยนตรรักษ์รองประธานฝ่ายจัดหาทุนมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนหรือมสช.เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์อุดมผลพืชไพบูลย์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำนายธรณินทร์พิชยางกูลนายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ห้าสิบห้า ปีคณะวิศวกรรมศาสตร์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระประทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ลินคอนเฉิน ประธานกิตติมศักดิ์คณะกรรมการการแพทย์จีน President Emeritus of China Medical Board นำนายแพทย์โรเจอร์กลาส ประธานคณะกรรมการการแพทย์จีน Current President of China Medical Board และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่เดินทางมาประเทศไทย